я yeah. ไปดีสว er oh, okay, pues ัสด mm ีเ hmm> ด้อหอยพี <alles teachers> ่น้องอ๋ออากาศห่อนได้คุณเหมือนนี่ฝนตกบางสองสามบันเลยเนาะการยังห่อนคลิปนี้สิแม่นทำคีมพอนจะเอาเงินไปให้อีพ่อเนาะหรือว่าพ่อพอนนั่นแหละเอาไปเส փ ไฟเนาะนี่พอนี่เป็นว่าไปเส փ ไฟก็ได้เนาะเพราะว่าเนพ่อท่านอะหูพี่น้องเพราะว่ามีนาสาว จากยูอิตเอเป็นผาเงินมาให้เนาะเอกับผามาให้กัเป็นจํานวนเงินกันหนึ่งรอยห้สิบเดียนพี่น้องให้อันนั้นให้อีพอนะคะาสิบเดียสเนาะแล้วก็ให้คอยไปซื้อแต่ว่าซื้อกินซื้อ,อยากแต่ก็ซื้อสินซือสุดไหม่นาะเนะเห็นอยากได้เป็นการได้ผามาให้กขอบใจขอบคุณแลทซาอีกเท่หนึ่งเด้ะ แต่ว่ายังบมาทัานจะไปซื่อดอกแต่ว่าสีเอาเงินมาให้อีพอก่อนเนาะคุณแดดมีโอกาสเมื่อสิบเป็นเงินเงินล้ากับหาแสนจีบเนาะหาชิปเดียญหาแนโซมแสนซาบแสนสี่แสนหาแสนเป็นเงินไทยกับประมาณท่านกว่าบาทเนาะท่านกว่าบาทเนี่ยเท่ากับสีย่างเอาไปให้อีพออยู่เพื่อนเราคนไหนเนาะอย่างบ้านไก่อยู่ไกลไเลในพี่น้องเห็นไหมมีกระเพื่อนเท่าแล้วต่อไฟลงไป นี่อันนี้ก็อแนวละต่อไผ่จากเคลื่อนตัวนี้ลงไปเนาะเดไปปลูกนี่อยู่ใกล้ๆแนบไปก็เห็นล่งค่ะป่ะป่ะพอเราปลูกเคลื่อนแล้วก็ไปอยู่กับลูกกับเมียได้เนาะพอเรามีลูกมีเมียได้นะพี่เนาะเพราะว่ากมีเอฟซีใหม่โมโหจักเนาะก็คือแม่นี่ก็เป็นแม่เมียใหม่แล้วเนาะพอแม่เนี่ยปลูก พ่อแม่ที่ก็อเอาเหมนเพื่อแม่ของแม่น้ำแม่น้คือ่งานแต่เสียแลยเนาะเสียแล้วกนะับก็เอาเมียไม่พอกเอาเมียไม่แล้วก็มีดุเนาะมีดุเมียไม่เนีย่ยมาอยู่นำ้ำคนนะึงเพื่นได้อ,ออกเขึ้นนี่ลงไปบันทึกต่อตอต่อไฟไปแล้ววนะัน กยังเิมาต่อนาำอยู่เลยนะพี่นนอะนี่นหนามเขาใส่หนมามบาดเนาะเดี่ยต่อจะนี่ไปพุ่นเ,เน้ยแต่ว่าบ่าท่านได้ต่อเนาะอันนี้คือลังลังบาดนะเป็นปลาหกแน่อยนหนึ่งพอมานาันยับนบาางบวบแปลนหมดเลยท้งเพราะว่ามีคนมาอยู่ทางอย่าง ก็ที่ดินมันก็เป็นลุกเป็นโน่นนะเป็นโน่นหินแห้งเล้าอ่งนเรหนล้งกันยันเพ่อเร็นกระ่อเลียบอนะอย่งแต่ปูยังแต่แอมยังแต่ปูสังกะีนพี่น้องยังแต่มุงลัางกระซียังม่งล่างกระซี ăn em Nhưng thư Đẹp thật Hòn sao phần này đứa Thì phải kinh mại đứa Đây, phần

ไปดีไปไปลุ้กกันเอาขนมเนี่ยเอา,อาเอา,า, <c oughs> า <GA> เงินมาให้อีพอเลยนะเอาเีเดีคนกัดแต่ละมือกับมาเหตุอันนี้เลยเนาะจังเวียนจังขื่อจังใจจิตไปไอไโอ้ เงินมาจากไหนล่ะอันนั้นลาซาวทาง U.S.A. เนาะเพิ่นผากมาให้ซอยเดือยพอได้สืบกินสือยากไ,ได้แบบพคนเบบครูมาซอยเฮือนซอยแบบว่าซอยเฮีออยนนีสระเท่านั้นได้ผักมาให้สืบกินของอยากขอบใจใ,ใจเด้อขอบใจขอบคุณลาซาวอีกเอันหนึงเดี๋ยวเราไปรู้อะไต่อไป <c oughs> สืมาสืพอันนี่นได้ซักก็สืบปลร่มนะพ่อพ่อพอใจ ใจขอบคุณนะสาที่ซอยเดือนเนาะขอบใจนะสาวที่หาแพงเนาะตัดติตัดถิ่มเปนก็ได้ตัดต่อไปบทดปวยบทอไรกันเนทรีท่อไันไหนเนาะเป็นตะยูแต่มันเย็นไล้หรือยังเย็นเหเนี่ยหมดนนอยู่เกาะกลางสดีด้วจ้ะ อย่นอีย pues ังได้มาหายอีพอคืนยังไงคืนจังไงคืนทางในบงตีมบทันเดียวอยากคืน้นะกคู่กันดยื่ดีเอาคืนดีกะบาคูเบาว่นซอยเห็ได้พี่ด้องนะบาววานบามื่อยมาซอยอัไปจุกเตหรือว่าอะเอนจุกเตอยู่นะ เนี่ยมุกมุกคู่หล็กกรสิมุกมุกเล็กกรสิเอะมาปะปูเหล็กมุกเนี่ยกแะเอะปูเหล็กเลยปูเหล็กเลยอาะากระสียูวันจะโคตรมากเลยแต่เนาะกระสีเก่า ใหม่จะเป็นใหม่เก่าลาเติบปนะเพราะว่าเพือนทีไปอันนี้กับดังใหญ่เติบเนะรบ้านเ่ับสูงนะอ๋อมันดินเลยคุณเราจะรับ่แล้วตอนี้คุณยิดหัวเราตไปเนี่ยทังเด้นมต้องกนแ้ งจะตีกนงมาลาดเดมึงเอาลวะนี่วันนี้ยังได้ป่ะเดี๋ยวน้เมันนังกิง่มันเป็นเก็บเก็บป่ะเพรมันนแโอ้แเยมากที่เอาไปเอาหัวออก เพิ่นไปเบเบิตบย่งอยู่เพิ่งนับอยู่เพิ่นนับโตมันอยู่หัวนะนับโตมันอยู่ยังอยู่เพิ่นบามือเพิ่นก็ไปนับย่างมากับย่างม่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงสี่โมงปลายแน้วแต่ว่าย่างแดดย่องหอบนะ บกเงยกบริส้ามอดอกบริรกนนะบนแย่กันไปมะประมาณหอยเมตรประมาณอเมตรนะห่างกันความห่างรมัเออบเทิงจับบรรดามั่นยังสิถึงบเทิงีสบเมตรเอ้กลัวเลยเจ็ดแปสิบุ่นนะเจ็ดแสิ กิโลเมตรนะตีเนี่หโคกเนาะสิแ่นี่บารมีเข่ยนถูเขือนทัดนะหกคนนี่เราก็นี่ลูกนี่เนี่ยมีขอไม่ขวด้ะถูกแม่ตัวบารอนกัมีขอบขัวบารอนเนาะ มีลูกม <Ừ. S 2> ีตามีเมียคือกันก็ก็ได้แต่ซอยเบิ่งซอยแยกนี่แห้เฮากซอยได้เฮากซอยอยู่ซอยเท่าที่ซอยซอยท่ซอยได้ทํากําลัง่ะพี่น้องเพราะเฮาก็มีภาระหน้าที่ค่าน้ําค่าพื้นค่าไฟอีหยังเฮาก็จ่ายให้เบิดเนาะบ่มีคําว่าบ่เบิ่งแยกดอกเนาะเป็นือ่พอจังได๋ก็เบิ่งกแยไปตลอดจนเฒ่าจนแก่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยแค่บ่ได เดี๋ยวมาบริการให้เบิร์นสโลตนะเนาะเพราะว่าไล่จ่้ได้จ่ายในเฮือนในชาตินี่เป็นมรดจ่ายเบิดเนาะค่าพื้นค่าไฟค่านา้ทจะซันี่กันค่าจะซัมมี่กันอันนั้นถึงมาดูแลขในประสาทเนาะเบืองแง่งในซาบโบไฮพื้นได้จุกด้จ่ายให้ดั่มบากยิ่ยังมีแต่เฮาเอำนวยความสะดวกให้เพื่อนเบิดพี่น้องเอ,อ้ยนี่กันมาดู วันี้ไอ้สามกำลังแต่เนาะโกบะเฮากางคนกูมีกินก็ไม่มีดูมีกินตานที่กินนุ่มมื่ได้่สามกล่องกลัวกินนุ่มกล่องไม่รู้ไงกูได้มีลูกงานจีขายได้เนาะมุักคาเพมเพิ่มมุักคานุ่มมันก็มันก็ซอยได้ทาทิ่จอยได้เดี๋ยวบางคนคิดว่าเออคือแน่น่ะจิตแน่น่ะแน่นี่เนาะ ให้เง so <Oliver. S 1> ินพ่อหญ่พ่อเทาเด้อยที่จริงกะให้เป็นสวงเป็นไม่ได้มาเส้นซนเอาข้ามีเขาจังไห้มาเนื้อแงซอยเดียวครักะซอยตลอดปไปมาเงี่ยวพี่เนาะมีอยู่ประเทศไทยอยู่ต่างประเทศแต่คือซีฟูมมีเนาะมาเงี่ยว เห็นรอบคุณต้นบังหยิ่งบผ้า้่มกานอยู่ไลยแล้วมันแก่กะเอาไว้เนาะมันมันแกะตัวกับเตยโตยโตยแล้วก็เห็ดหยิบโตยแล้วก็ไล่ออกแล้วก็อันนี้อันนี้สื่อปอกมอนมาใส่แล้วก็หยัดเป็นมอนหยัดเป็นผ้าห่มใบทเนาะพอบริสุทธิ์เนี่ยหม่องม่วงกัเป็นเป็นหน้าลายอยู่เนาะจริงๆหม่ม่วงอยู่นี่ก็มีนะพี่น้องแต่ว่ามันตายเนาะลูกลูกม่องม่องนั่งนี่ยัน ลวงจอก็ได้ตายต้นมัใหญ่ไกลหากระปงสแม่เนาะมีสามแม่ก็ประมาณ10ปลายโตเอามันใหญ่เบิ่ดนึงก็ที่กินพี่น้องนีก็พอดีกินได้นี่แต่ว่าเฮาเลี้ยงเลี้ยงบ่ได้ขายเนาะแร้งปลาไว้พิได้กินพอได้กินซื่อๆเนาะๆโอ้สิเกบน้องกิ้งตื่นเนาะายดีล่ะ การทหรับคลิปนี้กค่ที่จบลูกเพียงเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องคก็ขอบใจขอบคุณเด้อขอบใจน่าเศร้ายๆเด้อขอบใจขอให้ญ่ดีมีแห้งน่าเศร้าอีกเจ๊ะหนึ่งเด้อขอให้ญ่ดีมีแห้งลำด้วยลำด้วยยิงยงขึ้นไปเด้อที่หักแพงขอบคุาขอบใจขอบคุณแทนพ่อน้ำเด้อที่หักแพงเนาะกะเบิ่งแย่งคือเก่าหขนาดเนอพ่อพ่อแม่พี่น้องคืนซื้อว่าพ่อจากไดนกักคือเก่าเนาะ ใจขอบคุณดได้ๆขอเกินทีมงานพี่นอ้องสบายดี